สวัสดีจ้า เสนอเมนูเมนูเป็นไงพี่น้อง ยำถั่วพูจ้ะยำถั่วพูอันนี้ น้ำตาลมะพร้าว ผสมน้ำตาลทรายแดง บีบน้ำบักนาวใส่ไปแล้วจ้ะ น้ำตาลมะพร้าวผสมน้ำตาลทรายแดงแล้วก็ น้ำบักนาวใส่ไปแล้วจ้ะน้ำบักนาวน้ำปลาย่าง น้ำปลาย่าง อ่ะเอานิดนึง แล้วก็ บ่เคยใส่เลยพี่น้องน้ำปลาแดกเอา น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าดอกนิดนึง ให้มันรสชาติมันจะเป็นยังไงย่ำ ย่ำถั่วพูอันที่จริงบ่ได้ใส่เลย อยากลองใส่มันรสชาติมันจะเป็นยังไงนะพี่น้อง แล้วก็พริก ใส่พริกเดี๋ยวตำไปแล้วใส่เลยจ้า มักเผ็ดก็ใส่หลายบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อย นี่จ้า หอมแดง หอมแดงหั่นเป็นฝอยใส่ไปเลยจ้า อันที่จริงต้องมีปลากรอบเลยพี่น้องปลากรอบบ่มี ก็เลยต้องใส่แต่ถั่วพูจ้าถั่วพูที่เราหั่น หั่นเป็นฝอยแล้วเรียบร้อย แล้วแต่ตอนมักตอนน้อยตอนใหญ่พี่น้อง มักหั่นน้อยๆก็น้อยๆมักแต่ ใส่ไปเลยจ้าใส่ไปเลย นี่ พริกพริกสี่เม็ดจ้ะพริกสี่เม็ด ยำถั่วพูจ้า น้ำตาล น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายแดงใส่กัน อืม เพิ่มเปรี้ยวอีกหน่อยจ้ะ เพิ่มเปรี้ยวอีกหน่อยแล้วก็น้ำปลา อีกครึ่งทัพพี พอแล้วก็ถั่ว ถั่วลิสง ถั่วลิสงขั่วจ้ะ นี่ ถั่วลิสงคั่ว นี่ ถั่วลิสงขั่วมันใส่เวลาเรายำถือกับถั่วพูเนาะจะกรอบ โอเคแล้วจ้ะ นี่จ้า ยำถั่วพูถ้ามีปลากรอบจะจะโอเคมากเลยจ้ะ ปลากรอบบ่มีพี่น้องเอาใส่นี่ก่อน ปลากรอบบ่มีเอาแค่นี้ก่อนจ้ายำถั่วพู ปุ๊บ ฮ่า พี่น้องตื่นสอบ เรียบร้อยจ้า ยำถั่วพู เมนูง่ายๆสำหรับวันนี้ คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยนะคะ